ปัญหาวันที่ไม่ตรง มันจะส่งผลให้กับระบบรวนไปหมดเลยนะ ครับวันนี้เนี่ยวันเป็นวันที่สิบแปดแต่ตรงนี้เป็นวันที่สิบหก เดี๋ยวไปทำงานอะไรต่ออะไรเนี่ยมันจะรวนนะครับ จะต้องเปลี่ยนแบตนะครับ แบบเนี้ย แบตไบออสหมดแล้ว ถ้าไม่เปลี่ยนนะ ก่อปัญหาแน่นะครับสำหรับในงานระบบออนไลน์ทั้งหมด ต้องเปลี่ยนแบตครับ หาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับเนี่ย
เขาบอกว่าการทางเมื่อกี้พี่กับทางด่วนแล้วไง
ซีอาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ มันเป็นความกว้าง แล้วก็ความหนาของแบตเตอรี่นะครับ เป็นรหัสถอดออกมา เครื่อง shutdown แล้วแต่ว่ายังมีไฟ สามจุดสาม เลี้ยงอยู่นะครับ เนี่ยเป็นไฟ standby เดี๋ยวผมก็จะถ่านตัวนี้ออกมาเปลี่ยนนะครับ มันก็จะใช้ได้ตามปกติแหละ เปลี่ยนถ่านแล้วครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
นาฬิกามันต้องตั้งแล้วตอนเปิดเครื่อง
โอ้มีเครื่องใหม่ให้ด้วย
นี่ครับ วันที่ตรงแล้ว จบปัญหา
อยากได้อะไร
กับการเปลี่ยนถ่านไบออสสำหรับเครื่อง พี ซี ครับ